ตาใสหรือชาซิโคนะคะ ตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ใช้สายตาเยอะๆอ่าใช้สายตาเยอะๆ ยังไม่ต้องมีความดันสูงก็สามารถเอามาทานได้นะ เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ ตัวนี้คือคนที่ใช้สายตาเยอะๆ ในทางศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ย ดวงตาของเราเนี่ยเป็นทวารของตับ แปลว่าอะไร แปลว่าตับเนี่ยเปิดทวารที่ดวงตา อ่ะ ไตเปิดทวารที่รูหู หัวใจเปิดทวารที่ลิ้น แล้วก็ริมฝีปากเนี่ยเป็นเอ่อสิ่งสะท้อนของม้าม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการใช้สายตาเยอะๆ มันก็จะเป็นการใช้เลือดของตับขึ้นมา ตับเป็นตัวเก็บเลือด ในตำราก็จะเขียนว่าจิ๋วชื่อซางเสวยจิ๋วคือนาน ชื่อคือการมองนะคะ คือการมองนานๆ การใช้สายตานานๆเนี่ยจะเป็นการทำลายเลือดเฉวยคือเลือดนะ อันถ้าเกิดว่าเราพอเราใช้พลังงานของตับเยอะๆ แล้วก็ทำลายเลือดไปเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดความร้อนเกินขึ้นมา สังเกตพอเราใช้สายตาเยอะๆเนี่ย เราจะรู้สึกหนักกระบอกตา เส้นเลือดในตาเริ่มแตก แล้วบางคนจะปวดขมับ ปวดหัว ปวดหน้าผากขึ้นมาได้เลย ตัวเนี้ยเขาจะไประบายไฟตับลง ทำให้ตาของเราเย็นสบายขึ้น เพราะฉะนั้นในคนที่ใช้สายตาเยอะๆ โดยเฉพาะปัจจุบันชอบใช้หน้าจอ อ่ะดูจอเยอะมากๆเนี่ย ดูจอมันมีลักษณะพิเศษนะ ถ้าเราอ่านหนังสือแล้วง่วงนอนเราก็จะนอนเนาะ บางคนก็คือหลับพร้อมจอได้ แต่ว่ากว่าเราจะยอมเอาตัวเองไปนอน หรือบางคนไม่ยอมนอนเลยก็คือดูไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆนะ มันก็จะทำให้เรายิ่งล้า ยิ่งทำลายเลือดของเรา ดีที่สุดก็คือการพักสายตานะคะ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องทำงานหน้าจอคอมเนี่ย จะแนะนำชาซิโคไปจิบ ไปจิบจิบระหว่างการทำงานได้เลย